ช้างศึกคัมแบ็กฝึกซ้อมก่อนชี้ชะตากัมพูชา ด้านศศลักษณ์ยันไทยต้องคว้าชัยเพื่อเป็นแชมป์กลุ่มณสนามยามาโอกาฮานาซากาคาเดมี่ฟุตบอลชายทีมชาติไทยลงซ้อมต่อเนื่องเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเจอกับกัมพูชาในศึกชิงแชมป์อาเซียนรอบแบ่งกลุ่มกลุ่มเอนัดที่สี่สำหรับทีมชาติไทยมีเจ็ดคะแนนจากสามเกมแรกและนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มโดยการฝึกซ้อมครั้งนี้มโนโพกิ้งเฮดโค้ชทีมชาติไทยได้แบ่งนักเตะเป็นสามสองชุดชุดแรกประกอบด้วยสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงได้ฟื้นฟูร่างกายส่วนผู้เล่นที่เหลือฝึกซ้อมรูปแบบการเล่นร่วมกันใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีก่อนการฝึกซ้อมศศลักษณ์ไหประโคนแบ็กซ้ายทีมชาติไทยกล่าวว่าเมื่อวานเราได้เดินทางมาจากอินโดนีเซียเราได้พักหนึ่งวันและวันนี้ก็ลงซ้อมกันน่าจะมีการเช็คสภาพร่างกายกันว่าแต่ละคนสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนเกมกับอินโดนีเซียแม้จะมีการปรับระบบแต่ไม่ได้มีผลกับทีมของเราอาจจะเป็นจังหวะของเกมที่มีทั้งดีและไม่ดีเกมกับกัมพูชาเราจะต้องเก็บสามแต้มและเป็นแชมป์กลุ่มให้ได้ตอนนี้เราเริ่มมองอีกสายบ้างแล้วแต่ยังไม่ได้มองว่าจะเจอใครแต่เราก็พร้อมอยู่แล้วตอนนี้หลายคนอาจจะเจอปัญหาบ้างเพราะต้องเดินทางบ่อยเวลาพักอาจจะมีน้อยแต่คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากฝากแฟนบอลมาให้กำลังใจให้พวกเรากันเยอะถ้าใครไม่สะดวกก็ขอฝากให้ติดตามทางหน้าจอทีวีด้วยครับทีมชาติไทยจะทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สี่พบกับกัมพูชาที่สนามธรรมศาสตร์ในวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ นาฬิกา